สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมและวันนี้เนี่ยเพิ่มเติมก็คือเราจะมาเล่นเกมที่เราเนี่ยตอนนี้ชอบมากเลยนะผมนี่ชอบมากเลยเกมนี้ นั่นก็คือเกมนี้เลยนะครับ Heroes of Cloud นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่มีกราฟิกน่ารักมากๆนะครับผมแล้วเล่นเพลินสุดๆ แล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นธรรมดา วันนี้ผมจะมาเติมเกมด้วยนะ ผมจะมาสอนการเติมเกมโชว์น้องๆเลยดีกว่านะครับว่าการที่เราจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้เนี่ยเราต้องเติมเกม <laughs> ถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีเราก็อาจจะขึ้นอันดับหนึ่งได้ แต่ว่าอาจจะขึ้นช้ากว่าคนที่เติมนะครับ แล้ววันนี้ครับผมมีโปรโมชั่นแจ่มๆโปรโมชั่นดีๆนะครับ เพียงแค่เราเติมเกมผ่านเว็บ shop dot vng dot games นั่นเองนะครับ แล้วเราก็เลือกจ่ายเงินผ่านทาง K plus นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ มิยอนี้นะครับผม รับพิเศษทันทีนะครับ แจกเพชร แจกคูปองและไอเทมอีกเพียบเลยนะครับผม แต่ละช่วงเนี่ยก็จะแจกไอเทมที่ไม่เหมือนกันนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บของกสิกรไทยนั่นเองนะครับแล้วผมจะใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นนะครับว่าเติมกี่บาทได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ น้องๆก็ลองไปเติมดูนะครับผม นี่ครับผมเพียงแค่เราเข้ามาเว็บนี้เลยนะครับ shop dot vng dot games นั่นเองนะครับผมพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับผมหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีเกมมากมายเต็มไปหมดให้เราได้เติมกันนะครับ จากนั้นผมจะเติมโดยการกดเข้าไปที่เกมเลยนะครับอ่าอันนี้ไม่ยากเลย แล้วเราก็เลือกนะครับผมว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนผมก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่ สี่สิบห้า นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเข้าไปปุ๊บนะเขาก็จะหาตัวละครมาให้แบบอัตโนมัติเลยแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเติมกี่บาทนะครับวันนี้ผมว่าจะเติมแบบชิลๆขำๆสักพันห้าแล้วกันเนาะอ่ะกดซื้อไปเลยครับจากนั้นครับเราก็ไปที่ธนาคารนะครับแล้วก็นี่ครับชำระด้วย K-Bank นั่นเองอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมวิธีคือแบบง่ายมากๆนะ นาฬิกาปลุก
A few moments later.
จากนั้นครับผมนี่ครับเราก็กดเติมเงินไปเลยครับผมแค่นี้เองง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะเรียบร้อยครับผมหลังจากที่เราเติมเงินเกมเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่หน้าเกมเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยมาสุ่มหาตัวละครสักนิดสักหน่อยไหมน้องๆอ่าเดี๋ยวผมขอไปตรงนี้ก่อนนะครับผมไปที่เมืองหลักแล้วก็ไปเกณฑ์ฮีโร่ดีกว่าผมอยากจะได้แบบตัวละครที่มันแบบโหดๆกว่าเนี้ยแบบเก่งกว่าเนี้ยโหยดูดิเกณฑ์ขั้นสูงผมมีอยู่ยี่สิบสามนะผมมีอยู่ยี่สิบสามผมก็จัดเลยแล้วกัน เปิดเสียงด้วย เปิดมาก่อนเลยครับตัวหนึ่งครับสี่ดาวครับผมชิวๆเฮ้ยตัวอะไรอ่ะน่ารักเกิน โอ้โหโอ้โหเรื่องมันเกิดไวมากแล้วตัวนี้ก็คือ ว้าว Broken Sword อันนี้คือ นักดาบดาบหักใช่ไหม มาผมไปอีกสิบทีเลย ผมผมจะไปอีกสิบทีเนี่ยครับห้าดาวมาแล้วตัวหนึ่งชัวร์ๆครับผมและตัวที่ได้นั่นก็คือ เฮ้ย ตัวเดิมเลยเหรอไอตัวนี้เก่งไหมอะ น้องๆครับใครที่เล่นเกมนี้เซียนๆมาบอกได้นะครับว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่ามาแล้วทีนี้เนี่ยผมสามารถไปเพิ่มได้อีกนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเรากดแบบสิบครั้งเราจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็กดอีกสิบครั้งไปเลยครับผมน้องๆและได้ไหมโอ้โหได้ห้าดาวมา ไปห้าดาวก่อนห้าดาวไปเลยลูก เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ผมชอบนะตัวนี้ผมว่ามันดูแบบมันดูเก่งมันดูแบบมีพลังมันดูแบบเป็นตัวโกงนะเฮ้ยผมชอบตัวนี้มากเลยครับน้องๆ โอเคผมจะไปให้หมดเลยไปให้หมดเลยครับผมเพื่อมาบิวทีมนะครับเพื่อมาบิวทีมให้เฮ้ยมาสองตัวครับรอบนี้มาสองตัวและตัวที่ได้ก็คือ ว้าวตัวนี้สวยอ่ะ Forest Protector ผู้พิทักษ์ป่าโอ้โห มาครับอีกตัวหนึ่งก็คือเฮ้ย Sword Sword of Storm อื้อหือ อุ้ยตัวนี้อย่างเท่เลยเอาจริงๆมาครับเราจะได้เป็นตัวอะไรครับ อือหืออือหืออือหืออันนี้ผมใช้แต้มบุญนะครับแต้มบุญที่ผมเคยเปิดไว้ก่อนหน้านี้ ดูครับผมจะได้ห้า ห้าดาวอีกตัวหนึ่งครับมาดูว่าผมจะเฮ้ยได้ตัวเดิมตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักมากอ่ะ Sweet Candy ขนมหวานไปต่อครับเราจะมีห้าดาวที่ผมแบบทำบุญเก่ามาไว้เฮ้ยถ้าเป็นตัวเนี่ย Dreadbringer เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะเฮ้ยผมชอบอ่ะคือเก่งไม่เก่งไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดหน้าตาแบบมันดูเท่อะคือผมโอเคละโว้ Lady Justice ว้าว ดูดีมีออร่าอยู่นะทำเป็นเล่นนะและตัวนี้ก็คือ ว้าว ไอตัวนี้เหมือนเหมือนผมก็ได้อยู่นะเหมือนผมใช้เป็นตัวหลักอยู่ปะ เอาว่า ไปต่อครับผมและตัวสุดท้าย วู้ ว้าวเฮ้ยตัวนี้ผมว่าดูไม่แย่นะตัวดูเก่งอยู่นะโอเคขอจัดทีมแบบ ติดตั้งไอเทมให้น้องเขาหน่อยนะครับผมแล้วก็ up level ให้ตัวน้องเขาหน่อยให้ตัวเขาเก่งแบบเก่งแบบบึ้มบั้มเก่งแบบบึ้มบั้มไปเลยไม่สนใจอัพไปให้สุดอัพไปให้สุดอัพไปให้สุดพลัง หกพัน แล้วน้องๆเอาดิไม่มีใครหยุดผมอยู่แล้วตอนนี้มาหมดแล้วหมดแล้วอัพไปหมดแล้วทีนี้ก็มาอัพตัวนี้ต่อ นี่ครับตัวนี้คือเป็นตัวแท้งของทีมผมเลยแต่ว่ามีแค่นี้แล้วก็ใส่ไอเทมติดตั้งไอเทมให้ครับผมเพื่อเพิ่มพลัง boost พลังของทีมเราให้มันแบบโหดมากยิ่งขึ้นอีก up level ให้ไอ้นี่เลยครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวตึงของเราเหมือนกันแล้วก็ใส่ไอเทมไปเลยครับผมเอาดีเอาดีหล่อทั้งหมดด้วยตีบวกไปเลยครับผมตีบวกไปแบบไม่มีอีโก้ไม่มีอีโก้ใส่ไปให้ยับยับไปเลยโอ้โหตอนนี้คือไอเทมตัวเราแบบเริ่มเริ่มแบบอันนี้แล้วนะเริ่มแบบมาแล้วนะนี่ดูดิดูดิใส่ยับใส่ยับอย่างเดียว มาตอนนี้ทีมเราพลังเท่าไหร่แล้วเอ่ยตอนนี้พลังทีมรวมของเราอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับโอ้ยถือว่าพัฒนาไวมากนะจาก เก้าพัน กว่าใช่ไหม มากดรับของฟรีจากนั้นเราก็เราไปลองต่อสู้กันเลยดีกว่า มาดูดีว่าทีมของเราที่บิวมาเนี่ยจะเป็นยังไงซึมโอ้โหทีเดียวตายเลยครับผมโอ้โห skill แบบแรงจัดโอ้โหดูดิทีเดียวตายโอ้โหทีมผมนี่อย่างตึง monster นี่คือแบบ เบเบ เบเบสามไม่สามารถทำอะไรทีมผมได้แล้วทีมผมคือแบบตัวตึงเลยอะ โอ้โห ว้าว cutscene เลยครับผมไง ข้ามไปเลยดีกว่าอยากเจอแบบตัวเก่งๆอ่ะนี่ไงตัวตึงๆมาแล้วตัวเก่งๆมาแล้วอุ้ยมังกร <laughs> นี่เราไปขโมยไข่มังกรมาเหรอดูดิอ๋อโคตรน่ารักเลยอ่ะอุ้ยมันพ่นไฟมันพ่นไฟมันพ่นไฟมาดิมังกรเหรอมังกรเหรอพี่เจกลัวหรือเปล่าก็แค่มังกรตัวน้อยๆก็แค่แย้ตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่ๆต้มอืมอุ้ย ตีไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ เฮ้ยอ๋อมีคนมาช่วยนี่ไงมีคนมาช่วยอยู่นะแต่ว่าทีมผมก็เอาจริงๆมันก็ไหวอยู่แหละไม่ต้องมาช่วยก็ได้ทีมผมตึงจัดอะเรียบร้อยครับผมมังกร มังกรโอ้มังกรดูอ่อนแอเหลือเกินอะ โอ้มังกรแบบไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องโอเคผ่านเนื้อเรื่องเรียบร้อยครับผมเป็นไงเติมเกมปุ๊บ power up power up ปุ๊บเราผ่านเนื้อเรื่องชิวๆนะชิวๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมน้องๆก็ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะเติมเกมนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับเว็บ shop dot vng dot games นั่นเองนะครับผมมีให้เลือกเติมเกมแบบหลากหลายเต็มไปหมดนะครับอย่าลืมจ่ายเงินผ่าน K Plus นะครับอย่าลืมนะภายในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิยอนี้นะผมต้องย้ำไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแบบโปรโมชั่นจะหมดก่อนแล้วน้องๆจะพลาดอะไรดีๆไปโอเคครับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ยังไงผมก็คงต้องลาทุกๆคนเพียงนี้ก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ